ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทพันปีกลางสมรภูมิรบที่นักวิชาการไทยบูรณะย้อนกลับไปช่วงพ.ศ. 2502 ถึง 2504 ตอนนั้นพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมยังเป็นที่รกร้างและอันตรายมาก ทางด้านอาจารย์มานิต วัลลิโภดมกับคณะได้บุกป่าฝ่าดงเข้ามาสำรวจและขุดแต่งโบราณสถานโดยงบประมาณของกรมศิลปากร คณะของอาจารย์มานิตเดินทางด้วยรถจี๊ปมีเต็นท์สนามเรื่องครัวง่ายๆมาแบบค่ำไหนก็นอนนั่นแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทเสียสละและเห็นความสำคัญของโบราณสถานเป็นอย่างมาก ปราสาทตาเมือนธมครับเป็นปราสาทในศาสนาพราหมณ์ไสยวนิกายที่ตั้งอยู่แนวชายแดนภาคอีสานของไทยกับภาคเหนือของกัมพูชามีเทือกเขาพนมดงรักกั้นเอาไว้โดยมีช่องตาเมือนเป็นช่องทางสำคัญของเทือกเขาที่ผู้คนจากสองฝั่งเทือกเขาใช้ติดต่อกันไปมาตั้งแต่สมัยโบราณเส้นทางคมนาคมสายนี้เป็นเสมือนเครื่องมือเชื่อมศูนย์กลางการเมืองการปกครองที่ประเทศกัมพูชาคือเมืองพระนครกับชุมชนใหญ่ๆทางภาคอีสานของไทยอย่างเช่นในรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟหรือที่พักคนเดินทางตามเส้นทางต่างๆทั่วอาณาจักรหนึ่งในนั้นคือช่องตาเมือนอีกทั้งยังมีจารึกของปราสาทตาเมือนธมหลายหลักที่กษัตริย์เขมรหลายองค์ให้จารึกไว้หลักที่เก่าที่สุดมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ซึ่งจารึกแต่ละแผ่นก็ต่างกล่าวถึงการทำบุญทำทานจำนวนมหาศาลเพื่อบูชาพระศิวะและก็เป็นที่น่าเสียดายครับที่เรื่องราวเหล่านี้กลายมาเป็นเครื่องมือแห่งความขัดแย้งมากกว่าความปรองดองและก็ต้องขอขอบคุณนักวิชาการไทยที่เข้ามาบูรณะปราสาททำให้ผู้คนได้เห็นความสวยงามที่แท้จริงของปราสาทในทุกวันนี้ขอขอบคุณทุกการเสียสละขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีครับ